สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลลี่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารสาวไทย U20 ครับที่ได้ไปแข่งขันรายการ PVL ที่ฟิลิปปินส์ได้มีการเชิญสาวไทยของเราไปร่วมแข่งขัน และวันนี้ก็เป็นการชิงที่ 3 ครับของสาวไทยของเรากับสโมสรของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งวันนี้น้องๆ สาวไทยของเราก็ต้องบอกเลยว่าสู้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วครับ แต่ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของสโมสรญี่ปุ่นได้ทำให้พ่ายไป 3-0 เซตเลยครับ แล้วก็ทำให้สาวไทยของเราจบเป็นอันดับที่ 4 สำหรับรายการนี้ในปีนี้นั่นเอง ซึ่งหลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์สุดน่ารักที่เห็นแล้วน่าประทับใจจริงๆสำหรับความน่ารักเอกลักษณ์นี้ของสาวไทยของเรา ก็คือการที่สาวไทยของเราในช่วงที่จับมือหลังจากจบการแข่งขันเสร็จทั้งสองทีมก็ได้มีการเข้ามาจับมือกัน แล้วสาวไทยของเราก็น่ารักมากๆเลยครับ ดูจากภาพได้เลย มีการยกมือไหว้ผู้เล่นของญี่ปุ่นด้วยตามภาพเลย แล้วสาวญี่ปุ่นก็มีการรับไหว้สาวไทยของเราด้วยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลย นี่แหละครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดีๆ ของทีมชาติไทยของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนก็จะมีโมเมนต์ความน่ารัก เอกลักษณ์ประจำตัวที่เห็นแล้ว เชื่อได้เลยครับว่าสาวๆญี่ปุ่นก็ประทับใจในตัวสาวไทยของเราแบบนี้เลยครับ